ผมบอกเลยว่าคุณปูมองทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทุกชุดลีกอาชีพทุกวันนี้ สิ่งที่ขาดที่สุดคืออะไร ขอตำแหน่งที่ผมถนัดที่สุดจริงๆดีกว่า คือตำแหน่ง พัฒนาเทคนิคนี่แหละที่ผมอยากอยากทำมากที่สุด
พอตัดสินใจเข้ามารับงานตรงนี้เป้าหมายของอาจารย์คืออะไรฮะ
ครับ เพราะนั้นระยะสั้นปีแรก
ครับ
เอาเอาแบบนโยบายรัฐบาลอะไรร้อยวันแรกเราจะทำอะไร
อ่าทำอะไรฮะ
อันนี้แหละ
ร้อยวันแรก
ต้องไปมองสไตล์เวอะไรต่ออะไรทั้งหลายอะมอง ความสามารถเฉพาะตัวของนักบอลก่อน
อืม อืม
ณวันนี้ หนึ่งหนึ่งหลบเขาได้ไหม
อืมความสามารถที่จะยกระดับเนี่ยในสี่ปีนี้ทำได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าหลายๆคนถามว่าเราจะมี Thailand Way เหมือน Japan Way หรือเปล่าเขาอยากจะเห็นสไตล์การเล่นที่มันเหมือนกันในฐานะที่อาจารย์เป็นประธานเทคนิคเนี่ยมันจำเป็นไหมฮะว่าโค้ชทีมชาติชุดต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นโค้ชในสไตล์เดียวกันอย่างเช่นชุดใหญ่เป็นญี่ปุ่นชุดยูยี่สิบสามควรจะเป็นญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ขออนุญาตแชร์เลยเนาะ
โค้ชไม่ต้องมารายงานประธานเทคนิคใช่ไหมฮะ
มันมันจะมารายงานเรื่องอะไร
เกินกว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาวันนี้ในวัยเจ็ดสิบปีเนี่ย ผมถามแทนใจแฟนฟุตบอลเลย ฟุตบอลไทยจะไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย มันคือเรื่องเพ้อฝันไหม